สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าชื่อนภักพรัญยูวรกุลนะคะ เป็นเจ้าของรถ เจ ซิก ค่ะ
ครับผม
อ่าที่มาทดลองขับก็รู้สึกช่วงล่างดีอะค่ะ ขับนุ่มไม่มีกระโชกโฮกฮากอะไร ถ้ากังวลก็กังวลเรื่องแบตไฟฟ้าแหละค่ะ ที่แบบ เวลาใช้มันจะใช้ได้นานแค่ไหนค่ะ
แล้วหลังจากที่ได้ขับแล้วรู้สึก
ก็
มั่นใจมากขึ้นไหมครับ
ก็เราก็ได้ศึกษามาเยอะเหมือนกัน <laughs> ดูจากหลายๆที่อะค่ะ ก็ก็น่าจะมีความมั่นใจในระดับหนึ่งเลย ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าพอดีรถมันเบรกกระทันหันนะคะ แล้วเขามาชนท้ายสามคันรวดอะค่ะค่ะ ตอนตอนชนก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ มีแค่เสียงโครมดังค่ะ
ซึ่งตอนนั้นอยู่ในรถ
อยู่ใน อยู่คนเดียว
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ แล้วก็รถน่าจะแข็งแรงมากเหมือนกัน อ่าใช้เวลาในการเคลมก็รออะไหล่แค่ประมาณสองอาทิตย์เองค่ะ ถือว่า คิดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นเดือนแน่นอนอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ ก็มั่นใจ
ชนชนมามีสามคันรวดด้วย
ใช่สามคันรวด
ครับ ครับก็เรียกว่า
รถก็ขับได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเลย
ได้เลยครับก็คลายความกังวลว่ากลัวว่าจากหนึ่งเดือนก็สองอาทิตย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ครับผมได้ครับถ้าอย่างนั้น อยากฝากอะไรถึงลูกค้าที่กำลังกังวลเรื่องการบริการหลังการขายของ Omoda Jaecoo ไหมครับ
ตอนแรก ในส่วนของตัวเองก็กังวลเหมือนกันแต่พอได้สัมผัสแล้วก็ก็ไม่มีความกังวลอะไรแล้วอะค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าฝากถึงคนที่ตัดสินใจจะซื้อรถ เจ ซิก นะคะ ก็ ก็ ก็ซื้อเถอะค่ะ ดีรถดีจริงค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องบริการหลังการขาย
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้เลยครับ
เรื่องรถให้ไพมัดดูแลค่ะ
เจ๊เกียวหมาได้
โอเคค่ะ
ครับมีอยากเพิ่มเติมไหมครับ
เพิ่มเติมอะไรไหมคะ?